วันนี้ก็มากันเยอะนะครับนี่
จ้า จ้าแตกสามหมอ
ไม่ได้เจอกัน ตั้งหลายปีเนาะหลายปี จำได้ปีนั้นนี่ ก่อนที่จะเข้าสู่โควิดเจอกันที่101ครับรายการมวยของ หมวดไหมต่อพิทักษ์ชัยครับ เอาคู่นี้ย้ำเลยครับแดงอัญมณีน้ำเงินบิวตี้จบจากคู่นี้จะเป็นคู่มวยเด็กครับ ทางด้านของวันมงคลกับโตโน่สิทธิ์สนธยานะครับวันมงคลนายกแอดพายุจะเจอกับ โตโน่สิทธิ์สนธยานะครับ แล้วก็จะไปที่พรทิพย์ วอเทคโนหลวงปู่สวงกับนพรัตน์สิทธิ์หม้อน้ำ หลังจากนั้นไปเทพผลิต สิทธิ์นายกกินบัวน้อยกับนกเต้ปอปิยพล
ต่อยอยู่
แทนเพชรสทบอลกันทรมกับเสือกันสอจิตประเสริฐ แล้วก็มาที่อินทรีเดชเพชรเสียงทองกับเพชรอลังการสิทธิพนมทองต่อด้วยซุปเปอร์ไนท์สิทธิ์ครูอินกับนาราวิทย์เพชร แผงผวย ก็พอผ่านนะครับ พอผ่านอากาศหนาวเนี่ยแหละมัน
เอาลาลามันหนาวอีลาอีลามันหนาว
หนาวแล้วก็แค่
ถ้ามันแพ้มามันจะอายคนเดียวอายโดนปันน่ะ
นี่จะมีแสง
มันหนาวมันหนาวเสียเงินแล้วมันผ่านไปหมดนั่นละ ว่าเสียเงินแล้วมันผ่านไปหมดนั่นละ
กินไปหลายอันแล้วนะแล้วนะ
นี่ครับ ไหว้ครูเพื่อที่จะให้มันคลายหนาวครับ ช่วงที่ทำพิธีนี่ โอ้โห ยังกระทรงเจ้าครับ อัญมณี
จะใส่วันที่1ค่ะ วันนี้จะ
มันหนาวลูกมันหนาวมันหนาว
ที่นอนจบแล้วค่ะ
วันนี้นี่นะเอาไปลงสะเก็ดข่าวฝากโปรโมเตอร์ครูอภิชาติครับมีไหมใครมีภาพเอาไปลงสะเก็ดข่าว มัน ถือว่าเป็นพิธีเปิดที่ คุณนนท์ครับ ทำหน้าที่ มาดูแดงครับอัญมณีครับน้ำเงินบิวตี้ครับ แต่นรสิงห์มวยไทย แข้งขายาวดีเหลือเกินครับบิวตี้ ดูครับพลิกเหลี่ยมครับบิวตี้ วันนี้แฟนหมัดแฟนมวยเยอะครับผู้กองเยอะ ทีมงานยักษ์ป่าสด ป่าศักดิ์บ้านไผ่ ทีมงานคุณภาพทีมงานเสี่ยมเดินสายครับ ก็จะไปรวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งวันที่3นะครับโรงงานทองหนัก จัดใหญ่ครับ มาดูยก3เลยครับ โชคดีกับมนต์สวรรค์มาดูตัวที่หลังประชาสัมพันธ์ครับโชคดีกับมนต์สวรรค์ครับ มาแล้วครับยก3อัญมณี พยายามครับเขย่าครับบิวตี้ ภาษามวยก็บอกว่าเขย่าเขย่าให้มันเข้าทรงครับ แล้วก็ค่อยจิ้มค่อยๆแทงครับ เอา ดูครับแข้งครับแข้งแข้งมา โอ้เอาเลยครับ ยก3นะครับ ชวนทะเลาะกันครับอัญมณี มาดูยกที่4ครับ คู่นี้นี่ต้องดูเกมยาวๆครับ ถือว่าเป็นประเภท เก่งทั้งคู่เลยครับ มาดูครับ คู่นี้จบยังไงครับ แดงนี้อัญมณีนะครับน้ำเงินบิวตี้ครับ โอ้ยคู่มวยคุณภาพครับ ศรีสะเกษแดงน้ำเงินนี่ภูธรครับ ดูครับบรรยากาศนี่เริ่มจะไปหนีแล้วครับ หมดยกที่สี่ ยกสุดท้ายครับ แลกกันเลยครับ แลกกันเลยครับ ยกสุดท้ายครับ แดงนี้อัญมณีครับทีมงานค้าขาทีมงานครูตุ๋ยครับ ส่วนน้ำเงินนี่มีจอมลีลาครับนี่ ศิลปะไทยจ็อกกี้ยิมครับ มาลุ้นครับ นี่ถือว่าอดีตดาวดังเลยครับศิลปะไทยจ็อกกี้ยิม ฉายาจอมลีลาครับ ปัจจุบันนี้ก็อยู่ในทีมงาน แก่นนรสิงห์มวยไทยนะครับ หมดยกสุดท้ายครับ เดี๋ยวรอผลครับนี่ครับคุณหนุ่ยครับอลงกรณ์ น้ำเงินนี่มี จอมลีลาครับศิลปะไทยจ็อกกี้ยิม กรรมการสมศักดิ์ สู่พิธีมุมแดงนะครับทางด้านของ อัญมณี